โอ้ รุ่นใหญ่ โอ้โห โอ้งามมาก <laughs> โน่นไปเลยค่ะโน่น โน่นโอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ ดู นั่นเห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหมนี่แหละถ้าเข้ามาสิถ้าเข้ามา น้ำจะไม่ขุ่นได้ไง นั่น ปลาเล็กตามฝั่งไม่มีเหลือ ทุกตัวเขาก็ต้องหลบหลบหลบ หลบให้เขา ดูดิค่ะใหญ่จริงๆตัวนี้ นู่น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  นู่นนู่น นู่นน่ะยังเหลือตัวนี้ตัวนั้นไปก็ตัวนี้ใหญ่อ้า
อุ้ยทำได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วสองรอบ
ถ้าจะไปร่มๆเนี่ยจะไม่ชัดภาพ มากระโดดใส่เท้าเลยเหรอ เสียงเรือใบ <laughs> ดังปุ้งปุ้งเลยค่ะ เข้าฝั่งกี้ปลาเล็กกระโดดออก รากไม้ตรงนี้ก็จะมีปลาเล็กอยู่ค่ะ ถ้ามีแสงแดดก็จะเห็นตัวปลาชัด นิ่งเลยตัวนี้ โอ้ ลมมาอีกแล้ว ว่าจะแอบดูปลาแถวหน้าท่อ ดูปลาแถวหน้าท่อค่ะ ท่อลม มาหน้าท่อ น้ำขึ้น ทางบึงกักน้ำ ถ้าน้ำขึ้นเขาก็จะมาอยู่แออัดหน้าท่อ โอ้ ผุบผุบโผล่โผล่ตามฝั่งเลยค่ะ ถ้าน้ำขึ้น คลื่นลมแรงค่ะ มาทางนี้ก็ลม ไปทางไหนก็ลม โอ้ยนก ตามบินไปกับเขาแล้ว บินไปกับเขาแล้ว กินอาหารกินอาหารลูกนี้ ได้ปลาขึ้นมาแล้ว นกบิน นั่งดูบรรยากาศค่ะ ทั้งนก ทั้งกา ทางโน้นก็จะเป็นเรือใบค่ะ <laughs> กาลักน้ำบินไปแล้ว วันนี้ลมแรงเรือใบก็ออกเยอะค่ะ 1 2 3 4 5 6 นู่นเลย ลมแรงก็ไปเร็วด้วย ทั้งดูปลาทั้งดูเรือใบทั้งดูนก เอา กาลักน้ำมาใกล้แล้ว โผล่ใกล้ๆแล้วค่ะ เดินได้กาลักน้ำไปไหน มาใกล้มาใกล้ เนี่ย โผล่ไหนอีก ไม่เห็น โอ้ยเสียงกา ดังเอาไปแล้วไม่ยอมไม่ถ่ายแล้วเหรอจะไปไหน อยู่นี่แหละ ไม่ยอมให้เก็บภาพเหรอ โอ้ยจะไปไหนอ่ะ โอ้นะคะ ไวมาก อยากดูเขาดำผุดดำโผล่ ภาพบรรยากาศ ไปแล้วอ๋อยังไม่ไปยังไม่ไปยังอยู่นี่ ดำผุดดำโผล่ไปไหนไม่รู้ โอ้เงียบแหละ เงียบเลยทีเนี้ย แต่นกบิน นกบินกลับ หน้าท่อตรงนี้ค่ะ หน้าท่อตรงนี้ ตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันค่ะ เยอะมาก เต็มเลยค่ะ อุ้ย ถ้าน้ำขึ้นจะเป็นแบบนี้ ก็จะมาเยอะค่ะหน้าท่อ เยอะมากค่ะ ธรรมชาติของปลา <laughs> ธรรมชาติของปลาก็จะหาที่ ที่จะออก เผื่อน้ำล้นเขาก็จะได้ไป แต่เข้าไปไม่ได้ นู่นนะคะ เข้าไปในท่อนู่น อันนี้ท่อที่สองที่คุณยายเดินมาค่ะ ท่อตรงนั้นน่ะจะมีขยะเยอะ อันนี้ท่อที่สอง ของในบึงนี่ค่ะ มีอีกไปเรื่อยๆไกลๆไปเรื่อยค่ะ เป็นจุดเป็นจุดไป ถ้าน้ำขึ้นเขาก็จะชอบมาอยู่หน้าท่อ ทุกท่อ เสียงนกก็จะแว่ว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 มา จะถ่ายบริเวณหน้าท่อค่ะวันนี้ ก็จะมีเสียงเพลง ก็จะมีชมรมร้องเพลง ชมรมออกกำลังกาย โอ้ ดิ้นแรงมากเลยตัวนั้นน่ะ โอ้ดำเลยค่ะกลุ่มนู้นนะ นู่น นู่น ดำปึ๊ดเลย นู่น ตรงนี้จะเป็นร่มไม้ด้วย ร่มไม้ก็จะมองไม่ชัดเลยค่ะ ตรงนั้น จะเข้าไปในท่อ <laughs> จะท่อไปไม่ได้ท่อตัน ท่อตันค่ะตรงนั้นอะ บังเอิญบังเอิญ ไม่มีรูที่จะไป ทุกตัวก็ต้องหยุด อยู่ที่นี่ ถึงจะมารวมกันเยอะแต่ก็ไปไม่ได้ค่ะ ตรงนั้น ท่อขาด <laughs> ท่อขาดค่ะตรงนั้นน่ะ ตรงนี้ เขาก็จะมารอกันเยอะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ เต็มหน้าท่อเลยค่ะ ตัวใหญ่ตัวเล็กก็จะมารออยู่ที่นี่ แตกตื่นกันมารออยู่หน้าท่อ มารออยู่ก็ไปไม่ได้ <laughs> นู่นน่ะ น้ำขึ้น ทางลงกักน้ำนะคะ ทุกอาทิตย์ก็จะกักน้ำกักน้ำขึ้น น้ำ ถ้าลดลงหน่อยก็จะกักไว้ปลาก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ โอเค ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ คุณยายพามาดูปลาหน้าท่อค่ะวันนี้ นู่น นู่น ลืมฝั่ง ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกดเลิฟ กดไลค์ให้คุณยายกับหลานๆ JR ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วนานแล้ว มายืนอยู่หน้าท่อ โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ ไม่อยากไปไหน ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ชะลอเต็มเลย